สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่ Coral Lounge นะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะกำลังจะขึ้นเครื่องไปสนามบินที่กวางโจวค่ะ เราจะเข้าไปใช้ได้ยังไงทักมาถามในคอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับสิ่งที่เราต้องทำคือกรอกเอกสารที่จะต้องไปผ่านตมค่ะ เอกสารก็จะมีดังนี้เลยนะคะ วิธีที่จะกรอกเอกสารได้ง่ายที่สุดก็คือปริ้นการจองโรงแรมแล้วก็การจองเครื่องบินมาทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเราก็จะเหลือเพียงแค่ใส่กรอกข้อมูลเข้าไป copy เข้าไปค่ะ อันนี้เราก็จะมาอยู่บนเครื่องแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องพกก็คือแมสแล้วก็ยาดมนะคะ และแล้วเราก็มาถึงกันแล้วค่ะ เราก็จะลงเครื่องมาแล้วก็เดินไปตามทางบังคับเดินของสนามบินจีนค่ะ แล้วก็ผ่านตมอันนี้คือหลังจากที่เราผ่านตมแล้วเราก็จะมารับกระเป๋านะคะ พอเรารับกระเป๋าเสร็จเราก็เรียก DiDi หรือว่าแท็กซี่ค่ะ เดินทางไปที่โรงแรมต่อค่ะ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องถ่ายรูปมิเตอร์นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเราจะไปโรงแรมไหนนะคะ เอกสารที่เราปริ้นเนี่ยเราก็เอาให้คนขับแท็กซี่ดูได้เลยค่ะ มันก็จะง่ายต่อการที่คนที่เราพูดภาษาจีนไม่ได้อย่างเรานะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ หลังจากถึงโรงแรมแล้วค่ะ